มา3 2 1
ไอ้ you are stupid get out
โอ้โห
อ้าว
มา โอ้โหเอาไปเลยอ่ะ
เลยเลยเลย
2 1
อ๋ออ๋อ
เอาโอเคเอาโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมอะไรครับ
อ๋อ
เกมอะไร
อัก อัก
Ark อะไร
อัก
Ark อะไรเนี่ย
อัก อัก
โอเคมาตอนนี้นะครับกูอยู่ในเกม
Survival of Fittest
Ark Survival of Fittest นะครับเป็นแบบที่ดีมากๆนะฮะเพราะว่าแบบนี้มันจะ จับไดโนเสาร์ง่ายมันเป็นแนวอะไรอะ Free Survival วะ Free Fire ประมาณ Free Fire อะรู้จัก Free Fire ใช่ไหม
แต่ Free Fire โง่กว่า
รู้จักแหละ
แล้วก็มีตัวเฮียเนี่ยวิ่งไล่กู
Free Fire โง่กว่า
นะมันจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแล้วต้องจับไดโนเสาร์มาสู้กับคนอื่นนะ แล้วมันก็จะมี
อีเฮีย
ไอ้ภูมิมันตามหลังมึงอยู่อะต่อยหลังมึงเลยเนี่ย
มึงทำไมอะมึงมาดิอ้าว
ไอ้นี่ไง
เอาเลยไอ้เหี้ย
เริ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ย
คือ
นี่คือเครื่องบินครับ
อันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ
ตื้อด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 ื้อ
เฮีย มึงดูเครื่องบินไอ้สัตว์ไม่เอาหลังคาบ้านมาทำแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ตื้อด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 ื้อ ไอ้เหี้ยกูอยากรู้ว่า8 ทีม8 ทีม 4ประมาณเกือบประมาณ
มันเอาหลังคาบ้านมาทับมึงดูดิ
กูอยากรู้ว่าเกือบ30 คนมันอยู่ในนี้กันได้เหรอ
ใช่เหรอมันเกือบ30คนเลย
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้ว30 คนอะแกต๊อปหลังเดียวเนี่ยอัดกันนะ
โอเคมา เฮ้ยเราลงไหนกันดิ
กูจะลงตรงนี้ลงแล้วอยู่กันเป็นหมู่ตรงไอ้มังกรนะเห็นไหมไอ้ไม่ใช่มังกรพระวิตรง
เอ้ย ตรงบัตรบาเทอร์ตรงบัตรบาเทอร์
โอเคกูลงกูไม่รู้กู
ลงบัตรบาเทอร์
วัตฟักเกอร์
ลงแล้วกูลงไปละ
กูก็ลงแล้วกูลงแล้วกูลงแล้วกูลงแล้วลงแล้ว
นี่ฮะ
กูอยากได้บัตรบาเทอร์เว้ยบัตรบาเทอร์มันโกง
เพลงขึ้นเลยนี่มันตอนนี้เราก็มีตัวอะไรเกาะหลังเราอยู่ไม่รู้นะ เป็นแบบ Free Fire
จริงไฟ
จริงไฟ
จริงไฟเพิ่ม
ดื้อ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 ไอ้กูเจอไอ้ดอกแดงว่ะ
เกมดีเฮียมึงจะนะ
เจอไป
ดีกว่า Free Fire ครับเกมนี้บอกกัน
ไม่ Free Fire ดีกว่าเดี๋ยว
จริง ภาพจริงไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ย Free Fire อะใครเติมโง่แล้ว
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยแย่งกูไอ้เดียว
ก็อะไร
ช่างแม่ง
มึงอยู่ไหนเยี่ยมงอยู่กับลาฟ้ากูเลย
เอ้าอันนี้แล้วอันนี้ใครโพไอโพจีน่ะ
ไอ้ภู
ไม่ใช่ไอ้เดียวไง
ไอเดียวไอควาย
อะไรอีอีไม่ใช่เหรอ
<laughs> เออว่ะมองผิดมองผิด
อี
เอ้ยเราต้องหาสัตว์ที่วิ่งไวจับก่อน
กูเฮากบกูจะเอากบ ไอ้เหี้ย
โอเคกูวิ่งเข้าไปในป่า jungle บ้างเลยกูห้าวพอ
เหมือนกันนะครับ
ลอง farm point ก่อนไหม
ไม่โดน
เดี๋ยว ระหว่างที่ผมจับสัตว์นะเดี๋ยวผมสอนไปด้วยนะครับ แล้วคนที่เล่นเป็นแล้วไอ้สำหรับคนที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับก็ดูผมไปแต่สำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วครับก็เงียบๆไปนะอุปากไว้นั่นแหละ คลิปนี้ไอ้ไม่ใช่คลิปนี้ไอ้สัตว์เกมนี้นะครับมันต้องเก็บ point นะสีขาวๆนะมุมขวาผมนะมันจะเป็น point ที่เอาไว้จับไดโนเสาร์
คืออะไร
ใช่ไหม
เ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ฮ้ยโดโด
นั่นแหละ
ตายห่าซะมึงอยากได้
แล้วเราก็ต้องไปเก็บ airdrop เรื่อยๆนะฮะ airdrop ก็มันจะให้ของนะครับแล้วก็เอา point เนี่ยไปจับไดโนเสาร์ได้ แต่สำหรับไดโนเสาร์บางตัวก็ใช้ point ไม่เท่ากันนะครับ
ไอ้เหี้ยโดโดตัวมึงหนักว่ะ
อ้าวชิบหายอะไรตามหลังวะ
เกย์ยังไงล่ะ
โอ้โหไปก่อนอ้า อะไรตีกูแมงปออีดอกทอง เฮ้ย
อ๋อเหี้ยระดับวง
อย่างแรกเราต้อง หาไดโนเสาร์ดีๆก่อน
เจอไข่เจอไข่
เปิด map ปั๊บกูเปิด
เจอไข่
map ปั๊บนี่โชว์กันโชว์กัน นี่ครับผมมีอะไรบอกครับนี่ เห็นบอสใน map นี้ไหมครับมันจะมี Broodmother แล้วก็ Dragon แล้วก็ Megapithecus นะครับ ไอ้สามตัวเนี้ยมันสามารถฟาร์มแต้มให้ครบ400นะครับเพื่อเอาไปจับได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมมันไม่ค่อยโกงอะไร
ใช่
แต่เลือดมันก็เยอะอยู่อะ
บัตรบาเทอร์น่าจะโกงแต่ไม่เคยเล่นบัตรบาเทอร์ไง
ใช่ฮะ
ยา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 
แม่กูเจอไอ้เหี้ยนี่ ผมกูไม่เจอกบกับบาริโอนิกเลย เจอไอ้นี่แทนเอาไอ้นี่มา เดี๋ยวมันเข้ามาแล้วกระโดดใส่กูแล้วนะ
เออ
ตายว่ะลืมเราฟาร์มแต้มฟาร์มแต้ม
ยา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  ไอ้เหี้ย
ไม่จับก็ฟาร์มแต้มไป
กูขอเนี่ยจระเข้
โอ้ยเกือบตายโอ้ยโทษทีเฮ้ยเจอบาริโอนิก
นี่ไงยิงแม่งเลย
อย่าใช้แต้มเปลืองดิว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูจับบาบาเทอร์อยู่
เอาเลยไปจับอยากจับก็จับ
เอากบเฮ้ยเจอกบเจอกบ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 อย่างเดียวตอนเนี้ยกบทั้งใจทั้งใจกูมีแต่กบ
นี่ไงตรงนี้เจอเต็มเลยผม
นี่ไงเจอแล้วเนี่ย เพราะว่าใจทั้งใจมีแต่
เราบาริโอนิกก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยนั่นช้ากบกูอะเร็วสุด นะฮะ
ไม่รู้ว่ากูจะจับ
นะฮะกบ
กูดวลเดียวๆ
นะฮะกบน้อยนะฮะ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยกูยิงมึงไปสามนัดนะ
เฮ้ยไอ้ห่าเฮ้ยตียังไงวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกบ
เฮ้ยปีรัญญาไอ้ตัวมึก
กบมัน
เฮ้ยมันลุมกูอ่ะ ตายแล้วมึงตายแล้ว
คือก่อนกูแตกเลย
จุกกกูแตกตาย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  มันดังกระติกดีดแม่งเลย มาเดี๋ยว
ไอ้งูเหี้ย เออเออจระเข้ไอ้เหี้ยคิดว่าจะช่วยกู
ล่วงไปก่อน โอเคล่วงไปละแม่งเกือบตายชุดก่อแตกมาเลยนะ
จับสไปโนก่อนแล้วกันนะไอ้มันมีตัวเฮียอะไรป้องกันกูเลย
เติ้ลช่วยกูละ เติ้ลช่วยกูละ ช่วยกูละช่วยกูละ
โอเคได้บาริโอนิกละ นะ
ไอ้เหี้ยเข้มึงอยากตายใช่ไหม
ไอ้ภูมิไหวปะน่ะ
ไม่ไหว
แป๊บรอก่อนนะ
ไหวไหวไหว
โอเคเที
แต่แม่งโดนงูสามตัวลุมชกเนี่ยไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ยหนึ่งเลยวะ
ไม่ไหว
เฮ้ยโอเคกูมาช่วยมึงแล้วมัน
กบน้อย
ได้ยัง
เฮ้ยแมลงต่อเลยอ่ะเป็นอะไรวะเติ้ลมึงเอาแมลงดิ
โอเค เฮ้ยอันเอา
เอ้ากบ
<laughs> กูตีกับมึงตาย
<laughs>
นะครับตอนนี้นะผมก็จับไดโนเสาร์ได้แล้วนะตอนผมนี่นะเดี๋ยวบอก stat ไดโนเสาร์ก่อนวิธีดูนะฮะมุมตรงกลางล่างนะมันจะเป็น stat ไดโนเสาร์นะมันจะตันที่ 3ตอนนี้ขั้นหนึ่ง
เหี้ย กูยิง กูยิงกบตาย
ตอนนี้ก็ยังขั้นสูงอยู่เลย
<laughs> ตอนนี้ผมก็
โอ้ยเฮียมัน กัดวะเฮ้ย
เฮ้ยเอาอะไรวะ
แรปเตอร์ลุมกัดกูไอ้เฮีย
ภาษาไทยเลยนะโอเค อันนี้ผมเจอกบแล้วเนี่ย
โอ
โอ้โคตรพ่อแรปเตอร์ลุมกัดกู
้ ไหนกบไหนเอามา
อ่ะเนี่ยอยู่เนี่ย เนี่ยยังอธิบายไม่จบ
นี่
โอเค
สีอะไร
เนี่ย นั่นน่ะมุมนั่นน่ะ ดูตีแม่งเลย
อุ้ยสีสวยเฮีย
สวยยังไงวะ
ธานอสสีม่วง
มันจะให้ดูสัตว์ยังไงดีวะ อ่ะ เดี๋ยวบอกพอย <laughs> เดี๋ยวบอกจุดกัน วิธีเข้าดูของตัวเองนะดูของตัวเองเนี่ยก็กด F นะครับกด F ที่คีย์บอร์ดนะ แล้วมันจะมีของให้เลือกใช่ไหมอันนี้สำหรับคนนะครับแต่ถ้าจะดูสำหรับสัตว์นะมันจะมี ให้เลือก up level กับใส่เลือดใช่
มี
ไม่ใช่ใส่เลือดดิเขาเรียกว่าอะไรวะฮิวเลือด นี่นะมันจะมีกด G ขึ้นมามันจะมีให้เลือก3แถบ ไอ้นี้ก็คือฮิวเลือดไอ้นี้ก็คือ
อุ้ยโง่
อะไรวะเอาโทเค็นอะเอาแต้มสีขาวเนี่ยมาอัพได้นะส่วนไอ้นี้ก็คือรีไดโนเสาร์ให้มันกลายเป็นโทเค็นนั่นเอง
เฮ้ยทีเล็ก เล็กจนมองไม่เห็นเลย
นั่นแหละ ครับโอเคตอนนี้เราก็ต้องฟาร์มเวลไปเรื่อยๆนะตอนนี้บาริโอนิกผมเวล1นะโอ้ยจ้าอย่างว่าแสง เฮ้ยมันใจนี่แหละ
บอกวาริโอนิกเวลมึงบอกวาริโอนิกเวลหนึ่ง
ผมอัพไปเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ฝูง raptor ประมาณ5-6 ตัวลุมไอ้นี่สไปโนกูตายเลย
เอ้ยงั้นเราไปหาเดียวเดี๋ยวว่า
ไปเอาอะไรดอก อ้าวไอ้เฮียไม่บอกกูโดดลงมาแล้ว
<laughs> เฮ้ยทำไมบาริโอนิกมัน
อุ้ยโอ้โห
แหม
เอ้ยบาริโอใครอะใครเทมของมึงเหรอเดียว
เป็นไง
กูเอง
ไอ้เหี้ย แต้มกูสัตว์ <laughs>
เฮ้ยปล่อยใยได้ด้วยไอ้เหี้ย
นี่อะวิธีฟาร์มแต้มนะฆ่าไดโนเสาร์นะได้แต้มเยอะสุดละ
กดซีปล่อยพิษได้ด้วย
กดคลิกขวามันเอ้ยไม่ใช่คลิกขวาดิ spacebar มันปล่อยลูกสมุนได้เคยเล่นอยู่
ใช่เหรอ
ใช่
คืออะไรเดียวได้แหละ
บัตรมาเธอร์
เออใช่เปิดเป็นบาร์
เฮ้ย ว่ะ
มันเสกเรื่อยๆแต่ระวังนะเหี้ยคอมกูยังไม่ไหวเลยแม่ง
โกงอะ
lag
ไม่แหลกนะ
ถ้ามันเสกเยอะ
ปรับภาพอีพิกนะ มันก็สูงแต่ตอนนี้ก็ปรับภาพสูงอยู่
อุ้ย นี่ไงแดกแม่งเลยโง่
เดินโคตรไว
เฮ้ย
แดกมัน
กบทำอะไรบ้างวะฮะกบอะ ตามมาตามมา ไปหาเดียวมัน มา
เตะได้เรื่อยๆเลยว่ะ
เอายังไงอย่าเสกเยอะฮะ
เอ้าตัวเฮียอะไรเนี่ยเอ้าเฮียไม่ใช่โทษ
แต่มันมันก็หายมั้งไม่รู้อะมันจะหายหรือไม่รู้
ไปเอาไปเอาไอ้ตัวนั้นต่อเลยจี
ลมไปนี่ลมไปนี่เอาใหญ่เนี่ย ไม่ต้องรักวัวคนเดียวก็ได้
ไปเอาคิงคองต่อไปเอาคิงคองต่อ
ว่ายน้ำไม่ช้ายังว่าไอ้
เอา
ไปเอาคิงคองต่อเลย
โอ้โหจุดมันไม่ดีเลยว่ะ
ดี
ได้แค่ตัวเดียว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันได้ตัวเดียว
เออ
ทั้งหนึ่งตีหนึ่งตีอะนะ
ใช่ใช่
อะไรวะ
ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวให้สไปเดอร์กูจัดการ
เฮ้ยไปหาทีเล็กจับมันดีกว่าตามมาตามมา
นี่ไงกูได้ยินเสียงบนเท้าเหมือนทีเล็กเลยวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เดี๋ยววิ่งตามไปแล้วนะ อะไรผมมึงจะอะไร
ไม่ใช่ติดเหว เพราะว่าฉันน่ะ ได้ airdrop แล้วแหละ สีแดงยังไงล่ะ
เออว่ะไม่ได้เก็บเลยว่ะ เก็บมั้ง จุดเกาะกูแตกมาแล้วตอนนี้มีแต่หมวกกันเดียวเนี่ย หมวกกากด้วย โอเค หา airdrop สีแดงกันดีกว่านะฮะ
เจอคาโน คาโน โอ้ เอาออกนอกวงมาดีกว่าเข้าวงกันดิ
วง อันนี้แล้ว เดี๋ยวรอก่อนก็ได้เหลือ1 นาทีกว่า
โอ้โห airdrop มาหากูอีกแล้ว ฟ้าประทานกูจริง
ดูหา airdrop มัน
ไม่มองเจ้าชายเต้เฮียเติ้ลช่วยกูด้วยเติ้ลกูโดนไล่ตรงกูเติ้ลกูโดนไล่
ไม่ได้กูแจ้ airdrop ม่วงสำคัญกว่าแป๊บนึงรอกัน
โดนเหี้ยอะไรไล่อ่ะ
เออไอ้นี่แม่งมีคนขี่ไอ้นี่ขี่คาโนมาไล่กูกูกำลังวิ่งไปหาพวกมึงเลยโชคดี
มาเดี๋ยววิ่งไปรอกัน
เติ้ลพี่เฮียกบกูไม่มึงทำอะไรกบกูอย่าทำอะไรกบกูเฮียกบไวไวคาโนตามไม่ทัน <laughs> โง่ชิบหายเลย
มาแล้วไหนอ้าฮ่าไอ้เหี้ยบัตรมาเธอแม่งมึงเอาดิ
เรียบร้อย
ไอ้มันติด
ทำไร
ตีเดี๋ยวตี
ทำไร ตีช้าเหี้ยบัตรบาเทอร์
แต่มันวิ่งมา
เราต้องปล่อยยาย
ปล่อยชักจูงเธอ ไม่โดนกูเยี่ยม
ปล่อยผิดได้ด้วยไอ้เหี้ย
ตายปะ
ไม่ตาย
อ้าวไปไหนอะ
เนี่ยวิ่งมาแล้วนะ
ใส่กูอีกเสร็จกูเสร็จกูหมดเสร็จกูหมดไม่สนละ
โอ้วิ่งไวยิ่งหายคาโน่ไวกว่าบาเรียวนี่อีก จะตามด้วยไหม ปล่อยมันใช้ชื่อเรื่อง
ไม่รู้อะ
ปล่อยมันก็ได้
อืม
ไปแล้วเหี้ยโปจิกูไปแล้ว
เมื่อกี้ได้โนเคียมันลงตรงไหนวะ
ไม่รู้ ดับไอ้นี่ไอ้มันอยู่ตรงกลางวงเลยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
วิ่งเข้าวงก่อน
ไดโนเคียนอ่ะ
มันกำลังจะปล่อยไง อันนี้ไอ้ดอกม่วงเก็บก่อน
เฮ้ยได้ไงกูเจอละ เจอละไดโนเคียน เจอแล้วกูเจอแล้ว แมกมาซอว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจินกูเจอมันอีกแล้วแม่งมาเก็บ airdrop ฟ้า
เอาวะล่ะ ใช้ได้จริง
กูเอง
เอาเลยเอาเลย ยังมาสองกูขอแล้วไหมล่ะตอนนั้นอะจบเลย
ตามมึงมาดิโง่
แมกมาซอเลือดพันกว่า
เอาขั้น3ก็ เยอะอยู่
ทำอะไรกูไอ้โง่ raptor วิ่งตามกบกูให้ทันเถอะ
อะไรวะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่น่ามีใครจับนะ เดี๋ยวเอาเองมา ของฉัน
เคียงกูเคียงไอ้เหี้ยมึงเอาบัตรบาเทอร์ไป
ไม่เอากูอยากได้ นี่ไม่ให้
สัตว์พ่อมึงตาย
อ้าว
มันไปได้บาริโอนิกแทน
โอ้โห ระยะการโจมตีโคตรเล็กก็เดียวบอกกันเอ๊ะเอาไอ้ภูมินี่หว่าฮะตกใจ ภูมิ
อูแรปเตอร์
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้วเติ้ลเติ้ลมันมาแล้วเติ้ลเติ้ลมันมาแล้ว
เอ้ยจะ
ข้างหลังอะเติ้ล มาแล้วน่ะ
ช่วยกูสิ
น่ะเติ้ลเห็นไหมน่ะคาโน่ไล่คาโน่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมน่ะ
เฮ้ยมันปล่อยบอลไฟด้วยว่ะตอนเนี้ยไม่เคยเล่นนะเนี่ย
แม่งไม่มีใครสนใจมึงใช่ไหม
ไอ้บอดบาเทอร์มึงตามกูสิ
Cannon Charge คืออะไรอ่ะ อ๋อ Cannot ไอ้เหี้ย Cannon พอม มี skill C ปะ ไม่มี X ไม่มี
เติ้ลไป
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย นะฮะ
ไล่เลย
อ๋อเนี่ย ปล่อย spacebar ได้เหรอวะ
เนี่ยมึงเห็นตรงกูไหมมึง
ไอ้วงบีบไอ้กูเพิ่งเห็น
ไล่
สัตว์
เอาคาโน่
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
แม่ง
เอ้ายาสีบอนโต้เอ้าเฮ้ยมันเอาขาขัดกูอะแล้วเจ๊แล้วแม่งหันหัวยังช้าไอ้ตัวเนี้ย มันตีเก่งเนาะเดี๋ยวว่าวแม่งเลยตายปะ
ตามเว้ย
ตายไปเนี่ยอย่างนี้ตายไอเดียว
เจอทีเล็กข้างหน้าทีเล็กข้างหน้าเอาไหม
โอ้ บอกแล้ว
ทีเล็กข้างหน้าเอาไหม
แม่งไม่มีภูเขาให้ขึ้นด้วยชิบหายปะชิบหายจริง
เจอทีเล็กเอาไหม
ไม่รู้เยอะ
เดี๋ยวเลย
แต่กูตายแน่นอน
ทีเล็กดิ
ตายแน่นอนกูตายแน่นอน
เดี๋ยวเอาดิ มึงให้กูเอาทีเล็กเหรอ
แมงมาซอกู ไม่นะ
ได้แค่แม็กมาซอย
ใครแมงมาซอ
อ่ะกูจับอย่างเดียว
มึงยอม
เอาตัวเฮียอะไรเอ้า
เรียบร้อยตาย
ไอ้เฮียสเตโกไอ้ควาย
<laughs> กูไปแล้วเจอกันลูกเอ้ยกูไปแล้ว
เย้สเตโกไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งตายง่ายอย่างวะเฮ้ยเฮ้ยมึงโง่เร็วไปไหนแล้ววงไอ้ห่า
จับได้อยู่แล้ว ว่ายน้ำ อยากว่ายน้ำ ในน้ำมีอะไรแบบวะ
โอ้ย
อาริโอนิก มานี่ก่อน
เฮ้ยเพื่อนกูรู้สึกว่ากูเจอศัตรูด้านหน้าว่ะใครมีใครเอาไดโนเสาร์มารับกูไหม
ไม่มีเลย
โอเคเยี่ยมเลยขอบคุณ มึงเอาไอ้โกโนดอนมาก่อน
ขี่อาริโอนิกเลย
ไอ้ห่ามันวงมึงยังไม่จบอีกเหรอวะ โอ้โหพี่เอ้ยเจอแก๊งด้านหน้าแม่งมาเป็นหมู่เลย
แต่ว่า
กูจะตึมมาเดียวกันนั่นน่ะ
ไปอ่ะ
เออ
ไอเดียวเจอทีเล็กเลยเดียวทีเล็กเดียว
เออเจอคาโน่ เจอคาโน่
บ่เจอ
เจอคาโน่
ไอเดียวไอเดียวเจอนี่เจอนี่เจอคนมีเจ้าของ
เจอคนมีเจ้าของ
มาเลยเดียว เจอทีเล็กอ๋อไม่ใช่มีเจ้าของดิ
คุยอะไร
อ๋อทีเล็กถูกละแม่งเอากับสเตโกไม่ใช่เอากับไอ้นี่อยู่สไปโน
เฮ้ยไหวปะเนี่ย
กำลัง
ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย เฮ้ยไหว
อ้าวไอ้เหี้ยตีกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
หมดยัง
เอาสไปโนว่าไงอะพี่อ้าวกัดกูทำไมล่ะโง่ไม่พูดกับมึงหรอก
อ้าวเหี้ยทีเล็กตายทั้งเนี้ยเรียบร้อยทีเล็กตายแล้วไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เสือก
ไอ้เหี้ยไม่มีคนไม่มีอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งมาแม่งไล่กบกู และกูเจอตัว
โอ้เต็มเลยไปละ
ยิบหายมาแล้วเพื่อนใจเย็นดิ
ไอ้เหี้ย ซ้ายทางซ้ายแต่มีแค่เล็บยาวนะเรามีต้องแมงมุมยักษ์นะมึงกลัวเหรอวะ
แมงมุมยักษ์ไอ้เหี้ยยิ่งแก
ไอเดี๋ยวมึงเส
โอ้โหข้างหน้าเยอะกว่าอีก
กมันรัวๆเสกมันรัวๆเลย
แมงมุมยักษ์อีกข้างหน้าเนี่ย
เสกมันรัวๆดิ
เด็กมอนเหี้ยมึงดูข้างหน้าดิสัตว์เวล3 2ตัว
เฮ้ยเจอสไปโน
กบกูก็เวลสามมึงกลัวอะไร
ทำไมลงมากันดิ
เอาว่าล่ะเดี๋ยวจับฮะ
เฮ้ย เจอหมา หมากระทุ
เอาใช่ไหม
เหี้ยหมาโง่
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสไปโนมันตีอย่างไหวเลย
ไอ้ตาย กลับ
จับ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 ขอเอง
มาเรียวนี่ปะ บอกเองสบายโนนอ่ะ
เอาแล้วบัตรมาเถอะ
ไม่มีคนขี่
มันก็เอา
กูขี่เองมา
ไม่ต้องเอาไปละ เจ้าอ่ะผมเอาไปละ
ไม่เอาไม่อยากขี่
อะไรมึงวะ
กูขี่กบมา กบกูโหดกว่าไอ้แมงมุมกระจอกนี่
<laughs> มึงพูดไม่ได้
อ้าวแต่วิ่งไวกว่านะหรือมึงจะเถียงกู
เออ เถียงกูเถียง
ไอ้เหี้ยวิ่งช้ากว่าสไปโนไอ้วิ่งเร็วกว่าสไปโนอีกไอ้เหี้ยมึงดู
เนี่ยกูมาที่หลังมึงกูไอ้นี่ กูไล่มึงแล้ว
ไอ้ห่ามึงพังมันพังต้นไม้กับหินไม่ได้อะบัตรมาเถอะ
พังได้แต่มันตีได้เว้ยแต่มันตีช้าไอ้เหี้ยพังได้เว้ยแต่มันตีช้า
มากูเดินนำมานี่ก่อนแล้วนะ น้ำนึงดู
เหี้ยกูฆ่าบอลโต้สองตัวนี้ต้องรีบแล้ว
เอ้ย ไอเดียวในวงมีไดโนในไดโนเคียอะไปปะ
เออรู้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน กำลังฆ่าบันโต้อยู่
เดี๋ยวมึงเลยกูไปแล้วเจอกัน โอ้โหเจอมังกรหน้าว่ะ You can't help me เฮียกูมีกบมึงมาช่วยกูตัวเดียวไอ้เหี้ยจะไหวไหมเนี่ย ผมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปโนวิ่งโคตรช้า
ไม่ไปไอ้เหี้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไปเราแอบเอาแอบเอากูตัวกูเล็ก
โอ้เล็กไม่มันเห็นจุดไอ้ห่า เอาเหมือนมึงเนี่ยเอ้ยไอเดียวมันมีมังกรตัวเดียวเอง
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ไปเลยเนี่ยกูยังไปไม่ถึงเลย
ไอ้ภูมิตามมาภูมิไปเอาชาร์จภูมิ
ไปไหน
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์มีสามเขาว่ะเอ้ยเอาแม่งดิ
แค่สามเขาเองกลัวแล้ววะ
เออ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยสามเขาลุมตีมันอยู่
<laughs> จริงบอกมีสามเขานี่สามเขาลุมตีมอยู่ใช่ไหม
เออ เฮ้ยตัวอะไรตีกูวะ
ไอ้เหี้ยวง
ไอ้เจ้ากูไอ้ผม
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยกูโดนไฟกูโดนไฟเผา
บัตรมาด้วยเอ้ยบอสมันฮิวไม่ได้อ่ะ กูปล่อยลูกสมุนนะไม่รู้เอาวางไข่ยังวันนี้กูวางไข่
ไอ้เหี้ยมังกรควายกบกูไอ้โง่ไอ้เหี้ยเจ้าของมึงอยู่นี่ใช่ไหมไอ้เหี้ยยิงทิ้งแม่งไอ้โง่ไอ้เหี้ยรอเหี้ยวิ่งกูเลยสัตว์อยู่ทำกูอะไรอยู่ไปก็ตาย
วางไข่ตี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 ลูกตีตี
มีตุ่นด้วยไดโนเคียของไอ้ตุ่น
เฮ้ยเอามังกรเอามังกรเอามังกรใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเอาเลยเออตายเฮ้ยเทมปะเทมได้ปะ
ไดโนเคียคือไอ้ตุ่น เต็มไม่ได้
เอาที่ผ่านยิงแมงมุมตัวเองอีก
โอเคงั้นฆ่า เทมไม่ได้งั้นมึงก็ตายได้ฮะ ไปเฮ้ยวงบีบไปเนาะ
ไอ้เหี้ยกบกู
ขี่แมงมุมแทนไหม
ไม่เอา โอ้โห
ไปเข้า
ไอ้เหี้ย
วงไอ้ภูมิอย่าเพิ่งใส่ใจกบ
ไปโน้ แม่งควายมังกรโง่
ด้าน หน้าอาจจะจับได้ก็ได้โอ้โหด้านหน้าเจอฝูงใหญ่กว่าเยอะเลยว่ะเดียว
ไม่รู้เก็บของคนอยู่เมื่อกี้
ไปแล้วยังไม่ไหวไม่ไหวจริงเดี๋ยวกูเสกลูกน้องกันแล้วเดี๋ยวกูสั่งไปบวกแล้วกันนะ
เออนั่นแหละยังมันเกียร์เพราะเงี้ยแหละ ไอ้ภูมิจะลงสไปโนทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้อะมีกับระเบิดอะ
นี่ขี่ดีๆไม่ดีโอ้โห
กูจะวิ่งเดินเอาอะพวกออกกำลังกายอะมึงหาได้ป่ะ
มีได้ขี่ดีๆมีดี
เอ้ย กูขี่สไปโนเองก็ได้เหี้ยเอ้ย
กูบวกเลยมาไม่สนละฆ่ากบกู
มันเสกไม่ได้แล้วว่ะเสกได้แค่3
ระวัง
รอบไปเดียวเอาได้ก็ ไว้แหลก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 กูแหลกเลย เอาแม่งวะล่ะเอาแม่งวะล่ะ
ฉันต้องการหากบของฉันจ้า
อะไร ใหม่นะ
แมงโมเอา
กูสามาหาไดโนเคียไอ้เหี้ยเอ้ย
กูสั่งมันได้ไหมเนี่ยกูสั่งมันได้ไหมเนี่ย
ชิบหายละ
ไม่นะมันเอาโก้ วิ่งแล้วไอ้กูวิ่งแล้วเพื่อนเอ้ย
ปาลีนิกน่าจะตายเหี้ยดูทรง
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิวิ่งไอ้ภูไอ้เดียวไอ้ภูมิวิ่งเร็วๆวง
วิ่งใช่วิ่ง
ปล่อยบาลีนิกแม่งต่อยกับไอ้เหี้ยนั่นอยู่
หนีอยู่
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยตามกูมาทำครัวเลยไอ้ควายแล้วไม่ได้แดกกูละโง่มึงอะโง่มึงอะโง่มากๆเลยนะมึงรู้ตัวไหม เดี๋ยวก็เต้นนะ เต้นชุบเต้นเต้น
ไอ้ภูมิเอาแม่งเอาภูมิเอาแม่งเลยภูมิเอาแม่งเลย ไอ้ภูมิช่วยกู
ยิงแม่งเลยไงยิงแม่งเลยไอ้เหี้ยชิบหายกระสุนหมด
เฮ้ยมันติดยาอยู่มันติดยาอยู่เอาเลยเอาเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
เอ้ย เอาตายห่ากูบัตรมาเถอะกูตายห่า
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยเหี้ย
แป๊บนะแป๊บนะไม่รู้ว่ากูขอไอ้ลำแดงก่อน
ไอ้สไปโนสไปโนเราสู้กับสไปโนมันอยู่
ขอไอ้ลำแดงก่อนไม่มีอาวุธสู้เลย
ตายกูตาย
กูตายแต่ไม่ได้เรามีสไปโนมัน
เรียบร้อย ไม่นะเพื่อนฉัน
ไอ้เต้นยังรอดนี่
มึงยังกูทำอะไรได้วะอาวุธก็ไม่มี
เฮ้ยมันยิงไม่ได้เหรอโอ้ยที่เกม
เอ้ยมึงใจเย็นได้มึงใจเย็นเราพวกเดียวกัน
อ้าวกูกดออก
ไอ้เหี้ยไอ้ raptor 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 ไอ้กูจับกูจับกูจับเอาหมดแหละ
แม่ง
อ่ะแม่งเป็นเวล3เลยเพื่อนไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวกูเจอนะอย่ากูเจออย่ากูเจอ จะหนีเหมือนเดิมนั่นแหละ
แม่งเอาเวลมันจะมองไม่เห็นใช่ปะเอองั้นแม่งเอาเวลดีกว่า
ใช่ใช่ เฮ้ยรอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราต้องใจเย็นไว้
เก็บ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 แต่โนเกียไม่
ไอ้ห่าทำไมมันเป็นธนูกากากวะมันเปลี่ยนอาวุธไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนได้มันก็เลื่อนดิใช้ลูกกิ้งเมาส์มึงอ่ะ
ก็เหี้ยแล้วไอ้เนี่ยกูตายว่ะเพื่อนเออโอ้โหโอ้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 ไม่นะฉันไม่ตายฉันไม่ตาย วิ่งออกวงแม่งเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงจะยอมเหรอไอ้เหี้ยมึงอ้อมเลย
ยอมดิเฮียมึงคิดเฮียอะไรอยู่วะ
มันเอาโกเลมแล้วนะไอ้เหี้ยน่ะ
อ๋อนี่ไง
ยิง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 
ยิงจากที่สูงเนี่ย
ได้เปรียบไง
ได้เปรียบกับเฮียแหละ
เฮ้ยมึงเอาเล็บแหลมดินั่นน่ะยิงเล็บแหลมดิข้างบนข้างล่างน่ะ
เฮ้ย
เล็บแหลมข้างหน้าข้างล่างน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไม่โดน ไม่โดนมึงขำเหี้ยเลยมึงไอ้สัสไอ้โดนปะ
เฮ้ย โดนยิงนี่แย่โง่
ไม่รู้ตัวเลยรู้มึงรู้ไหมเนี่ย
มันน่าจะรู้แล้วล่ะ แต่วงมาแล้วนะ
ไม่เป็นไรเราทำใจอยู่อ้ายเราทำใจสงบสงบเอาไว้ จุบตุ่มตุ่มตูดูดุมตุ่มตูตุ่มตุ่ม
ไว้หน้าเลยมึงเรียบร้อย โอ้เลือด2,000พ่อมึงเล็บแหลมเลือด2,000ไหนเหี้ย
นี่เราวิ่งออกวงก่อนด้วยไดโนเสาร์มันโดน damage เยอะคน
ยิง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 
โดน
ข้างหลัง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 
ไอ้เหี้ยตายกูตายแน่
วิ่งออกวงวิ่งออก
โอ้โห โอ้แม่เจ้าโอ้แม่โอ้แม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าโอ้แม่เจ้า
ตัวอะไรวะวิ่งออกวงวิ่งออกวง
ทำไมเธอ
ไม่ตามมึงหรอกไอ้เหี้ย ฮิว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 
I need healing I need healing Oh my god Oh my god I need healing โอ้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 
โอ้โห
I need
โอ้โห
โอ้โห พี่จ๋า ชุดโกโกวาที่พี่อยากได้หนูให้ได้นะพี่ ใจเย็นนะจ๊ะหมอบกูย่อ
อยู่ข้างบนเขานู่นน่ะ
กันใจเย็นกูย่อกัน
เปียข้างบนเขานั่นมันน่ะยิงแอบยิงแอบยิง
เจ้าเจ้า เจ้า
มันเห็นมึงแล้วมันเห็น เหลือข้างบนเขาอีกตัวหนึ่ง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับ EP หน้าผมจะทำอะไรก็รอชมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบาย